สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับ 43 Motobike Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก BRGhelmets ครับ แบรนด์นี้นี่ถือได้ว่าน้องใหม่แล้วก็มาแรงที่สุดนะตอนนี้นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยผมมีโมเดลใหม่ของ BRG มาก็คือว่าเป็นโมเดล Dventure เป็นแบบยกคาง และราคาเนี่ย สุดยอด 1,990 บาท เท่านั้นแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มาเรามา Open Box กันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหมมาแล้วฮะอยู่ในมือผมแล้ว พร้อมครับ ไซส์นะครับมีทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ S ถึง 2XL นะครับ นี่เรียบร้อยฮะ มา สีแรกกันเลยดีกว่า เราแอบเปิดดูแล้วแหละว่ามันสวยขนาดไหน แต่ก็จะเปิดให้ดูอีกฟ้าบนี่ไงฮะ อันนี้ก็คือ สีเทาด้าน เรียกกันแบบว่าเข้าใจกันง่ายๆนะ สีเทาด้านตัวนี้เนี่ยพิเศษยังไง ตรงที่ว่า flip up ได้ก็คือยกคางนั่นเองนี่ครับ ยกคางแล้วก็ มีแว่น และก็ถอดซักได้นะครับผม แจ๋ว ช่องลมมี2ช่องลมนะครับ ด้านหน้าก็คืออันนี้1ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีอันนี้ข้างบน สไลด์ โอเค น้ำหนักหมวกก็ไม่ได้หนักมากนะครับ 1,650 กรัมมาตรฐานของตัวยกคางครับ โอเคอันนี้สีเทาด้านสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สีดำ ด้าน นี่ครับ ดำด้านสวยงามเห็นไหม ราคา 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ หล่อ โอ้โห จะหล่อไปไหน ถูกมาก แล้วก็เป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้เข้ามา3สี นี่สวยงาม คลิปโชว์สักหน่อย สายล็อกคางเป็นแบบคลิปล็อกนะครับ ดูนะฮะชัดๆเลยคลิปล็อกนวมถอดซักได้ คุ้มราคาและก็แข็งแรงมากๆ ผมบอกเลย โอเคครับ มาถึงในเรื่องของการ fitting size นะครับ จะบอกทุกคลิปเลยว่า ผมเนี่ย จะเอาผมเป็นเกณฑ์ละกัน ผมจะอยู่ที่หัวอยู่ที่ 59 60 ก็คือไซส์ L เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ L มา ก่อนที่จะใส่หมวกก็ใส่ม่วงทุกครั้งนะครับ Worky Winky Less Edition 250 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนกัน มา พร้อมลุย หมวกเพิ่งลงวันนี้สดๆร้อนๆเลยก็เลยจัดการซะ โอเค ครับ วิธีใส่หมวกยกคางที่ถูกต้องนะฮะต้องเปิดก่อน เปิดอย่างนี้แล้วก็ ค่อยเปิดล็อกมันแล้วก็ใส่ลงไป อย่างนี้โหยดีครับบอกเลยว่า fitting size ดีมาก ดีแบบสุดๆนี่นะฮะ แล้วก็มีแว่นอย่างนี้ ทำไมเราใส่หมวกแล้วเราหล่อขนาดนี้ <laughs> ครับ fitting size ดีมากครับจะบอกว่า อันนี้ก็เพื่อนๆสั่งตรงไซส์ได้เลยนะครับ L ก็คือ L XL ก็คือ XL M ก็คือ M นะครับตรงไซส์นะ แล้วก็น้ำหนักหมวกนี่ไม่หนักเลยครับเบาหวิวเลยเบามากด้วย เบามากครับเบาไม่หนัก ไม่หนักอย่างที่คิดนะฮะเบา แจ๋ว วิธีถอดก็เหมือนกันครับต้องปิดกระจกลงมาก่อนนะแล้วก็ค่อยพลิกมันขึ้นไป อย่างนี้แล้วก็ค่อยถอดออกมาได้โอเค เราก็จะมาเริ่มในเรื่องของการ ดู มุมมองนะครับแล้วก็เรื่องของ การถอดนวมมา ลุยกันเลย มุมมองก็กว้างมากผมบอกเลยว่ากว้างจริงๆ แกะให้เลย จะได้หายข้องใจ นี่นะครับมุมมองนะอ่ะ วึบ เดี๋ยวเราจะหมุนไปเรื่อยๆนี่ฮะกว้างมากเห็นไหมโอ้ย กว้างเกิน แล้วก็ปิดแว่นลงมา โป๊ะอันนี้ฮะอันนี้คือสีแว่นด้านในนะครับก็ จะเป็นสีสโมกที่สบายตามากๆครับ โอเค เราก็มาเรื่องของการถอดนวมดีกว่า มาลุยกันเลย ไม่ยากครับผมว่าไม่ยาก มันเป็นทั้งหมด3ชิ้นก็คือซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะฮะ เป็นแป๊กครับเหมือนเดิมนี่ ถอดเร็วๆให้ดูเลยนี่เห็นไหมฮะถอดง่ายมากเป็นแป๊ก3หมุดนะครับเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันแป๊ก3หมุดถอดนี่ สวยงามฮะปึ๊บ โอ้ง่ายจริงๆก็จะเป็นตรงท้ายทอยก็จะเป็นหมุดเหมือนกันนะครับปึ๊บราคา 1,990 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับข้างบน ก็เป็นล็อก แบบนี้เราก็ดึงเลย ค่อยๆดึงตรงนี้ต้องค่อยๆดึงนะผมแนะนำนะต้องค่อยๆดึงผมแนะนำว่าให้ใช้สองมือก็ได้ค่อยๆเกี่ยวมันออกมา มันจะได้ไม่ขาด จะได้ไม่ชำรุด นี่ครับเกี่ยวได้อันนึงแล้วโอเค พอได้อันนึงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆถอดมาได้เลยครับค่อยๆ ใช้มือเนี้ยง้างไอ้ตรงสลักตรงนี้ออกมานิดนึงก็ได้ครับเนี่ยไอ้ตรงสลักเนี้ย ง้างมันออกมานิดนึงแล้วก็ใช้มือเนี้ย ดึงมันอย่างนี้โอเคครับ มันจะถอดง่ายขึ้นครับ แล้วหมวกเราจะไม่พังเวลาเราถอดซักถอดอะไรมันจะไม่พัง เนี่ยครับ ค่อยๆถอด ครับ จัดว่างานแบบ perfect ฮะบอกเลย โอเคทำหนึ่งนะ เรียบร้อยเห็นไหม ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอก เรียบร้อยครับปึ๊บออกมาปึ๊บ เรียบร้อยครับมันก็ง่ายนิดเดียวเอง โอเคกับราคา 1,990 บาทนะครับส่งฟรีทั่วประเทศครับผมยังไงก็สนใจก็ติดต่อได้ที่ 43 Motobike นะครับ ทุกช่องทางนะครับ search ไปเลย 43 Motobike เจอหมดนะครับเพจ Facebook Line มีหมดครับผมโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ